ลำไส้อักเสบกับกระเพาะอาหารอักเสบรักษาเหมือนกันไหม หมอขอตอบกลับความเห็นนี้นะคะ ลำไส้เนี่ยจริงๆมีหลายส่วนนะ มีตั้งแต่ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ ถ้าลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่รักษาด้วยยาลดกรดนะคะสำหรับลำไส้เล็กเนี่ยก็จะมียาวตั้ง หก เมตรนะคะ ถ้าเป็นลำไส้เล็กส่วนต้นเนาะ ซึ่งพวกนี้อยู่ติดกับกระเพาะอาหารเลย กลุ่มพวกนี้บางครั้งเราอาจจะใช้ยาลดกรดในการรักษาเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลำไส้เล็กส่วนอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ยาลดกรดเหมือนกันค่ะ การรักษาโรคลำไส้ส่วนใหญ่จะใช้ยาลดการปวดบีบเกร็งมากกว่านะคะ ส่วนกระเพาะอาหารที่เราใช้ยาลดกรด เพราะว่าในกระเพาะเนี่ยมีความเป็นกรดสูงมากนะคะ ความเป็นกรดเนี่ย พี เอช หนึ่งหรือสองเลยนะคะ ก็คือกรดเข้มข้นมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยว่ากระเพาะมีการอักเสบอยู่เนี่ย เราก็จะลดความเป็นกรดในกระเพาะให้มันน้อยลง จะได้ลดอาการเนื่องจากการแสบของกรดได้นะคะ แต่ถ้าลำไส้อักเสบจริงๆนะ แบบเรื้อรังนะคะ ต้องดูว่าเป็นแบบลำไส้อักเสบจากภูมิคุ้มกันหรือเปล่านะ พวกนี้เราใช้ยากดภูมิคุ้มกันในการรักษานะคะ แต่ว่าพวกนี้จะต้องส่องกล้องว่าทำ ซี ที ดูก่อนนะว่ามันมีการอักเสบมีแผลจริงนะ เราถึงเรียกว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ ซึ่งก็มีสองแบบคือลำไส้อักเสบเรื้อรังโครนกับลำไส้อักเสบเรื้อรัง ยู ซี นะคะ สรุปก็คือ ลำไส้เล็กอักเสบส่วนต้นเท่านั้นที่จะใช้ยาลดกรดรักษาที่เหลือนะคะโรคลำไส้ไม่ใช้ยาลดกรดในการรักษาเลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ